เจ้าบ่ง
อันตีนบ่ตีนประตูบ่
แม่ จำที่หลัง ฮะ อยากเลิกกันหาอันรุดเนาะ
จะลองเปิดเบิ่งแสงในเชื่อนะ เปิดเบิ่งอยากพูดนะ
เนี่ยจัดกะคือ
ไปทามามือแดดทาทางข้างเฮือนน้องจ้อยเด้ ทาไปทามาแล้วเบิ่งน้องจ้อยแล้วไปชก
อ๋อ
เจ็บ หิวแห้งแดด
ไปได้ได้
แดดฮ้อนๆ
บ่แม่ เห็นบ่
อ๋อ
คือบ่เข้า กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เบิดสมองสวอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงมาพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงไชใจเกินร้อยเพียงเนาะ เพิ่มเติมกันยังอยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องดาวเนาะ ก่อนกลับพี่น้องเนาะก่อนกลับบ่เวียงเข้ามาอัปเดตหรือว่า ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันอีก คลิปหนึงเนาะเพียงเนาะจังไดก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะในขั้นตอนน้องดาว เพิ่นสาบเสาสาบหยังแล้วเนาะเพียงเนาะเพิ่นก็ อยากปูกระเบื้องเนาะเพียงเนาะบ่เวียงก็เลยให้ เพิ่นปูไปก่อนเนาะเพียงเนาะ ก็ FC หลายๆคนเนาะเพียงเนาะเพิ่นก็ ตั้งคำถามขึ้นมาเนาะต่างๆนานาพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่บ่เวียงเองก็ บ่จักความสิว่าคือกันเนาะเพียงเนาะเพิ่นว่า บ่เวียงเอ้ยว่าบ่เวียงลำเอียงเพิ่นว่าเนาะอยู่ เฮือนอันน้องจ้อยเฮ็ดให้เบิดทุกอย่างเพิ่นว่าเนาะ เฮือนน้องดาวบัดมีแต่ให้น้องทำว่าเนาะพี่น้องเนาะ คือกันพี่น้องเอ้ยคือทางเฮือนน้องจ้อยกับน้องเพิ่นก็เฮ็ดคือกัน คือทางเฮือนน้องดาวนี่ก็น้องดาวก็เฮ็ดคือกันช่างพุทธก็เฮ็ดคือกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าสิอยากให้แต่น้องเฮ็ดคนเดียวแหละพี่น้อง เฮ็ดเฮือนของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งมา ค่าจ้างค่าหยังกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็สิให้อยู่พี่น้องเนาะบ่แม่นว่าเฮ็ดล้าๆอะไรพี่น้องเนาะ เฮ็ดเฮือนเจ้าของกับผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้ผู้ใหญ่เพิ่นก็จ้างเนาะ FC เนาะ ตั้งคำถามขึ้นมาให้บ่เวียง งงบ่เวียงสับสนนำอีกพี่น้องเนาะคือบ่เวียงได้คุยกับทางน้องเพิ่นไปแล้วเนาะว่าเฮ็ดไปก็ สิจ้างค่าเหือค่าแฮงอยู่บ่แม่นว่าบ่ให้เงินได้พี่น้อง บ่แม่นว่าบ่ให้เงินได้ทั้งแม่เพิ่นกับผู้เพิ่นสิจ้างกับเพิ่นสิให้เงินอยู่พี่น้อง ที่ว่าให้น้องดาวเฮ็ดนี่เพิ่นก็สิ ให้เงินค่าแฮงค่าหยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าเฮ็ดละละ คำอยู่ละละอยู่แบบบ่เฮ็ดหยังหรือว่าอันนั้นนี่แฮง เต็กพี่น้องแฮงเฮ็ด อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ให้เข้าใจนำกันอีกเทื่อนึงพี่น้อง จังได๋ก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเดี๋ยวบ่เวียงสิเข้าไปอัปเดตให้เบิ่งเนาะ น้องปูกระเบื้องพี่น้องเอ้ยบ่แม่นลำองน้ำเอียงเนาะพี่น้องเนาะคือว่าแวงเวียกให้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยส่วนทางเฮือนของน้องจ้อยกับทางลุงแก้วกับลูกๆเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเนาะส่วนทางนี้เฮาก็ให้ทางผู้ช่วยกับช่างพุทธเนาะทางน้องดาวเนาะพี่น้องเนาะให้ไล่เงินเบิดคู่คนพี่น้องให้ไปเบิ่งไปชมกันเนาะ กลับมาทาทางนี้อีกแล้วบัดเอ๊บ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  เอาอันดินบล็อกเต็งทางแน่นี่
แห้งบ่
หากระทากินนี่บ่ มันแห้งเอาตุกน้ำมาช่างพุทธ ตุกน้ำไปอีก ยิงเข้าไปเจ็บๆเลย สบายดีก่อน FC ก่อน
สบายดี
โดย
สบายดีไหม
ไปดีอยู่
เออสบายดี
โดย
นี่คือโอทีที่ให้
โอทีเด้อ
อันนี้โอทีที่ให้
<laughs>
ขนม สบายดีป้าลุงสิกับเพิ่นกับบ่ฮู้
หากได้จักแผ่น6แผ่น7แผ่น
มีข่าวแก๊สเลยนะ
ช่องแก๊สเนาะ <coughs> ช่องแก๊สพี่น้องเอ้ย กึบกึบกึบ ตัวนี้ งามพี่น้องเนาะ ความมัน หนาความมันนั่น สมดุลกันกับพื้นเนาะพี่น้อง นี่ก็ไปเบิดปูนตัวนั้นก็ย่าก่อนก็ได้ ไล่คูมาก่อนชื่อคูมาให้มื้ออื่นก่อน
มันบ่แน่
มันบ่มีคูหิวมันบ่นั่น
มันใหญ่โพดเนาะเห็นว่าอะไร
ทางเดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อคูมาให้ เดี๋ยวก้อยเฮ็ดเบิดปูนน้ำกระบะนั่นน่ะย่า พอดีได้เบิดได้บ่กระเบื้องสองแผ่นแผ่
ไอ้เป็ดยะ
นเดียว
หลาย
ถ้าว่าเบิดปูนน่ะก็ยา มันได้กระทังได้คูมาก่อน
ในทางไปจะนำไปจำลายอีก
ใหญ่แท้
ซื้อคูซื้อตะปูสามมาไว้เสียบร่องกระเบื้องอันนั้นเลย ทาห้องน้ำห้องครัวทาไปยังเหลือเก็บพวกแผนกสีว่าง่ายๆซะ ประเภทสีเนี่ยยังเหลือเป็นงานเก็บเนาะ งานเก็บงานพวกตัดโครงตัดขอบนี่นะพี่น้องเนาะ ถ้าตกแต่ง
10ปีกว่าเลย
โอ้ยนั่น
10 ปีกว่าเลย เกี่ยว
เดี๋ยวตอนชุมเจ้าเทชุมเจ้าบ่เฮ็ดมันนะ <laughs> ฝืนมัน บ่กะ
บ่มพื้นสองเทื่อบ่ม
เพิ่นเองเพิ่นบ่
จักคือเพิ่นนะเท
มันเข้ามาตอนเนาะ
ยัง
โอ้ประตูนี่ตัดได้หันบ่เบีย
ตัด
โอ้
มัน
บ่คักแน่บัดเนาะ
แม่นได้ตัดเบิด ขอบประตูต่างหาก เราเอาทาไปแต่บานก่อน ทาไปแต่บานในขอบประตูแล้วจีเอาสีตัดทีเดียวสิเข้ามามันดัง
ตัดปีเนาะอ๋อหมดได้นี่บ่เบีย
อันตีนบ่ตีนประตูบ่
แม่ จับนี่นะ ฮะจับเลยจับมาอันนี้เนาะ
จะลองเปิดเบิ้งแสงนะเชื่อนะ เปิดเบิ้งอย่างพูดนะ
นี่ตัดก็คือใครแน่เหินคือตัวนั้น คือในนั้นนึง เห็นที่จะตัดเนาะ คุณตัดมาบ่ตะกี้
ถือขึ้นสีน้ำผู้ช่วยแต่สีจะมึนๆนิดนึงเข้าไปในผม
บัว เห็นเด้อที
ใครแต่ว่ามันล่มแน่เหมือนมันดวงอากาศ ความไหน
ทาวันนั้นกลางเว้นแดดมือแดดแดด
ใช่
ทาไปทามามือแดดทาทางข้างเฮือนน้องจ้อยเลย ทาไปทามาแล้วเบิ่งน้องจ้อยแล้วไปชก
อ๋อ
เจ็บ อยู่แห้งแดด
ไปได้ได้
แดดร้อน
มาแม่ เห็นบ่
อ๋อ
คือบ่เข้าลายมันคือบ่เข้ากัน
กันลายมันยังบ่เข้ากัน
พี่ทางนี้ไปสิ
นี่ตัวนี้
หมุนแม่ นี่ช่วงที่มาต่อใช้กับตัวนี้แท้ส่วนลองเบิ่งบ่
เนาะ
ลองเบิ่ง แม่นำหัวเข่าจัน เออ เออแม่นบ่ เออ แม่นบ่
ได้ทำ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
บ่แม่นบ่แม่น
มาแม่นหัวเข่า
ตัวกี้นี่ฮะ
หัวเข่าได้สร้างพุทธตัวนี้ เข่าบ่วะ
นี่แล้ว
ใช้ลูกอันลูกศรมันทางดุมมันมีลูกศรบอกอยู่แม่น
มันเบิ่งยากมาก เขาปิ่นตัวนี้เข้าหากันได้ยัง ไป
เป็นหนึ่ง นี่เนาะ
เออมีแต่ตัวทางเดียวนี่นะมันคือน่ะ
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
ก็มีทางเดียวนี่นะปี
เออ
ตัวนี้แหละ
มีตัวนี้นะ
เพราะว่า
เออลายมันจะไปแบบเดียวกันเลยเศษมันบัน
ตัวนี้แหละ เด้อเบิ่ง ตัวนี้เขาตั้งตัวนี้เด้เลยตั้งตัวนี้ตัวนี้มันก็ออกทางพี่เห็นบ่
เขาสนไปยังปีนมา
มีอีกแผ่นหนึ่งมาแค่พุ่นน่ะ ส่วนอันแผ่นต่อไปน่ะก็ มันจะออกไปมอนี่มันจะอยู่ ขอบในไปจักบัด มอลายโค้งตัวนี้ แบบนี้แหละคือในน้องดาว
บ่แล้วบ่แม่น
มันจะลองปิ้นอ่ะปิ้นไปวันนี้เฮงบอนั่น
บ่ปิดมาบ่มี
หากแฉดบ่เข้ากัน
เบิ่งพี่เบิ่งพี่ ตัวนี้มันไปตัวนั้น
แฉดมันไปคนละทางคนละทางแน่ ลายแบบนี้เฮงปูยากเนาะ เบิ่งยากเนาะ
นี่แหละเอาตัวนี้มาพี่ นี่มันลงตามันตัวนี้ เดี๋ยว
วนไปวนมาอยู่ อันนี้บอก
เอาแบบเดียวกันเลยบ่เอาแบบแผ่นทำบิดไปเลยบ่
แม่นแล้ว
เลยแม่นแหละ
ไปแบบนี้เลยได้
อะไรค่ะตัวนั้น
แม่นอยู่ห่างบ่พื้นว่ามันแบบลายมันบ่ต่อกันนะ
มันบ่ต่อ
มันเป็นคนละแผ่น
มันบ่ต่อได้แบบนี้เนาะ เอาคือว่าเวียงกินนี่ล่ะ แม่แล้วเจ้าเป็นไม้ เอามันผักมันเฮามันอยู่ส่วนได้เนาะ
ว่านะแล้วแต่นะผู้ทำมาก็แบบนี้เลยก็แบบนี้เลยเริ่มแบบนี้เลยมัน ที่ข้างคอยเบาอยู่ข้าง
มันบ่ได้ครับ
แฉะมัน
เบิ่งไล่สองไล่สาม
มีแต่ตัวนี้แหละอยากเอาเข้ากันเนี่ย
แบบนี้แหละ มีตัวนี้แหละแต่รอบหน้าแล้วครับก็ เริ่มมันคือตั้งแค่ตัวนี้เนาะบ่มีแค่นี้ แม่นแล้วตัวนี้ละเข้าแล้ว บ่ใช่เพียงบ่
นะ
เอาน้ำเที่ยงไปเลย
แต่แล้วมันได้เพนนั่นน่ะได้แถวนั่นน่ะ
เอาปูแผ่นแรกได้แล้วเป็น
เอาเลย นะ
เขาเคยปูเนี่ย
น้ำเที่ยงเนาะ บ่แม่นหมดเป็นขวดแล้วบ่
อืม
วางออกจากนี้ได้พ้นแล้วบ่ แฟน
นะ
ตัวไปพ้นบ่
เดี๋ยวใส่เบิ้ง
ลงอีกนั่นนึง ได้แล้วบ่ ว่าแค่นั้น เนี่ย
ใช้ผ้าเพเอามาผ้าเพมาเช็ดเอาแต่มือลูบไปเลยเพื่อแล้วเดี๋ยวชอดไปเลยมือเนาะ
อืม
ชอดได้ปูนมันกัดได้
ยังซื้อมาแผ่นเดียวพอ
ของมือตัวเอง
อืม
มันเคาะมันไปเลย
บ่พอดีบ่พอดีได้เกียน
ได้เนาะ
ได้บ่
ประตูมันปิดไรบ่
เอาก็เขียนหน่อยหนึ่ง
มันต้องได้เกียนอยู่แล้ว ตูปิดบ่ได้
ได้ เนาะ
ในเกียนสองเซน3เซน
ดี
เขียนหน่อยเดียวได้
พูดยังอยู่บ่
ยัง เฮ็ดยัง
อ้าวท่านยังพี่น้องมาเด้อ เด้อข้างหลังเด้อ
เอาวางลองวางต่อไปบางอยู่หันตัวนั้นเพนนั้นลายมันจะออกไปแบบใดเพนต่อไป นี่
เล่นเล่น
งงเลยเนาะ
ตกไปแล้วเลย มาจะไหนวะ
นี่ เออจะไปไปชั้นแหละ
นั่นละถึกละ
อีกแล้ว
เอ้ย
นี่ไปแล้วนี่นะ
นี่
ไปไปนั่นละ
ลงไปแบบเดียวกันเบิดสังเกตเบื้องลายตัวโค้งนี่นะบอกง่ายๆใช่
ลายโค้งจะปิ่นมาข้างนี้
แม่ อยู่ข้างนี้
ก็ตัวนั้นลงหลุมตัวนี้ขึ้นเลย
แต่มันตามกันเด้อนี่นะ
มันแห่เศษมันจะเข้ากันคำว่าบ่ตัวนี้นะเศษบ่เข้ากันเลยคำว่าเอาไปทางอื่น สังเกตเบื้องลายมันตัวเศษมันนี่ แบบนี้แหละ เข้ากันได้แบบ
คือแล้วไหน
ພີ່ນ້ອງเนาะ ประมาณนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อน ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC หลายเด้อพี่น้องเนาะ สิลำลาไปก่อนในคลิปนี้เนาะ จะได้เดินทางกลับพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเนาะ FC ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะ อยู่ทางต่างประเทศพี่น้อง เข้ามาให้การกดคลิป กดไลค์ กดแชร์ช่องยูทูบของบ่าวเวียงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบมุกขอบใจหลายพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่น้อง จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงคือเก่าคือเดิมเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ